ละครสั้น เอฟ ซี เรื่องพิกุลทอง ลูกสาวมหาเศรษฐี ตอนที่หก มาแล้วค่ะ ตามไปดูกันเลย หลังจากที่พิกุลทอง เธอโดนทิ้ง เธอก็ไม่รู้ว่าจะไปไหน เธอเดินตรงไป แบบไม่มีจุดหมาย เธอร้องไห้ เพราะคิดถึงบ้าน ตอนนี้ทั้งเหนื่อยและหิว เหนื่อยจังเลย หิวข้าวด้วย ทำยังไงดีนะ เราคงหลงทางแล้วสิ แล้วนั่น ใครน่ะ คุณยายคะ คุณ คุณยายเป็นอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
เออ ยายไม่เป็นอะไรมากหรอกจ้ะ พอดีว่าเหนื่อย ก็เลยพักนะจ๊ะ ยายเอาของป่าไปขาย แล้วกำลังจะกลับบ้าน โจรมันปล้นนะจ๊ะ เอาเงินยายไปหมดเลย
จริงหรือเปล่าคะเนี่ย น่าสงสารจังเลยนะคะ มีอะไรให้หนูช่วยได้ บอกเถอะนะคะ แต่ว่าหนูไม่มีเงินเหมือนกันนะคะ หญิงชรา มองเด็กสาว ด้วยความเมตตา และหว่างที่พิกุลพูดอยู่นั้น ก็มีบางสิ่งบางอย่าง ร่วงออกมาจากปากของเธอ นั่นก็คือดอกพิกุลทอง ดอกเล็กๆนั่นเอง อะไรกันเนี่ย ดอกพิกุลทอง คุณยายคะ นี่ค่ะ หนูไม่รู้ว่ามาจากไหน แต่หนูให้ยายนะคะ
ขอบใจมากจ้ะ หนูเป็นเด็กดีจริงๆ ก็ควรจะได้รับสิ่งดีๆตอบแทน ไป เข้าไปในบ้านยายก่อน กินน้ำ กินท่า แล้วก็นอนนะ
ขอบคุณคุณยายมากเลยนะคะ ที่ให้หนู มาพักที่นี่ ขอบคุณจริงๆค่ะคุณยาย
รีบนอนเถอะจ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ยายจะพาหนูกลับบ้านเองนะ เข้าใจไหม หลับฝันดี
จริงเหรอคะคุณยาย คุณยายจะพาหนูกลับบ้าน ขอบคุณมากเลยนะคะ พิกุลทอง คลายความกังวล เธอดีใจมากที่จะได้กลับบ้าน เห็นแม่ บอกแล้วก็ไม่เชื่อ ว่าตำรวจเขาไม่รับแจ้งความ มันยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสักหน่อย เฮ้ย เอาเวลากุ้มใจ ไปนอนดีกว่า แกหลงไปเดี๋ยวก็คงจะกลับมาหรอกค่ะ ถ้ากลับได้ แกก็เป็นเด็กวิเศษแล้วล่ะ นางพิกุล
ดูคุณจะไม่ทุกข์ร้อนเลยนะ ที่ลูกสาวหายไปทั้งคน เฮ้ย พิกุล อยู่ไหนเนี่ยลูก รีบกลับมานะ เฮ้ย พ่อเป็นห่วงจะแย่อยู่แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ พ่อจะไปแจ้งความอีก เฮ้ย รีบกลับมานะ พิกุล
เชอะ
ตื่นแล้วล่ะจ้าพิกุล ถ้าอย่างนั้น ปะ ยายทำกับข้าวเยอะแยะเลย หนูคงหิวแน่ๆ ไปกินข้าวกัน พอกินเสร็จแล้ว ยายก็จะไปส่งที่บ้านนะจ๊ะ หนูจำทางได้ใช่ไหม อย่างน้อยออกจากตรงนี้ หนูคงจำได้
ค่ะ ถ้าออกจากตรงนี้ เข้าไปในเมือง หนูคงจำได้กว่านี้ค่ะ ตรงนี้หนูไม่คุ้นเลย ว่าแต่คุณยายอยู่คนเดียวเหรอคะ ลูกหลานไม่มีเหรอคะเนี่ย
ไม่มีหรอก ยายอยู่ของยายคนเดียวแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
ว้า ทำยังไงดีคะเนี่ย หนูเป็นห่วงคุณยายนะคะ อยู่คนเดียว แก่แล้วด้วย
ไม่ต้องเป็นห่วง ยายอยู่ได้ สบายมาก รีบกินเถอะ เฮ้ย ห่วงพี่กุลก็ห่วง แต่วันนี้ก็มีงาน ต้องไปหาตำรวจก่อนแล้วกัน
แหม ตื่นแต่เช้าเลยนะคะคุณ นี่ แต่งตัวแบบนี้ จะไปไหนกันเนี่ย ไม่มีงานทำหรือไงคะหึ
ทำสิ แต่ว่าผมจะไปสถานีตำรวจก่อน เสร็จแล้ว ค่อยไปทำงาน ผมไม่กินข้าวนะ จะรีบนะ
อะไรกันคะแม่ ดูพ่อสิ ห่วงพิกุลอะไรขนาดนั้น ลูกก็ไม่ใช่ คนที่เป็นลูกอยู่ตรงนี้ตั้งหาก ถ้าเป็นหนูหายไป พ่อจะคิดถึงแบบนี้หรือเปล่านะ คิดสิจ้าชบาของแม่ โถเอ้ย เฮ้ย นางพิกุลมันคงไม่กลับมาแล้ว หาให้ตายยังไงก็คงไม่กลับมาแล้ว ป่านนี้ก็คงจะโดนเสือ ช้าง ง่าไปกินแล้วละมั้ง ไปกินข้าวเถอะลูก อย่าคิดให้มันเปลืองสมองเลย กินกิน ไม่ค่ะ หนูไม่อยากกินข้าวแล้ว เบื่อ แค่คิดถึงนางพิกุล เฮ้ย จริงสิ แค่พูดชื่อ ก็เสนียดปากจะแย่ เฮ้ย แม่คะ ทำห้องให้หนูใหม่นะคะ หนูไม่อยากได้กลิ่นเน่าๆของมัน ได้จ้ะลูก เดี๋ยวแม่จะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้ใหม่หมดเลยนะจ๊ะ เอ่อ เอาอะไรอีกล่ะหึ ทาสีใหม่ไหม หึ ได้ก็ดีค่ะ แม่ เอ่อ แต่แม่ว่า รออีกหน่อยละกันนะจ๊ะลูก ช่วงนี้ บ้านเราช็อตนิดนึงนะจ๊ะ ไม่ต้องทาสี เปลี่ยนแค่ผ้าปูที่นอนก็พอนะจ๊ะลูกจ๋า โอเค เดี๋ยวแม่จะพาลูกไปช้อปปิ้งก่อนดีกว่า ไหนบอกว่าไม่มีเงินไงคะแม่ แหม ขี้งกชะมัดเลยนะคะแม่เนี่ย คุณยายคะ ถึงบ้านหนูแล้วค่ะ บ้านหนูจริงๆด้วย ดีใจจัง ป่านนี้ทุกคนในบ้าน คงจะเป็นห่วงหนูแย่แล้วค่ะ มาค่ะคุณยาย เข้าบ้านกัน เฮ้ย คิดถึงทุกคนเลย พ่อ แม่ ชบา หนูขอบคุณคุณยายมากๆเลยนะคะ ที่มาส่งหนู เข้าบ้านก่อนไหมคะคุณยาย
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ยายส่ง แล้วยายก็จะกลับเลย ไม่เป็นไรนะ หนูถึงบ้านก็ดีแล้ว มีอะไร นึกถึงยายไว้นะ
แม่คะ เสียงเอะอะโวยวายอะไรข้างนอกคะ ไปดูหน่อยสิคะแม่ หนวกหู นั่นน่ะสิ เอะอะโวยวายอะไรกัน หนวกหูจริงๆ เอา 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 อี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  ยายพิกุลทองแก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 กลับมาได้ยังไงเนี่ย เป็นอะไรไปคะแม่ เสียงตะกุกตะกักเลย อย่างกับเจอผีแน่
ถ้างั้นยายกลับก่อนนะ ไว้เจอกันนะ พิกุลทอง เด็กดีของยาย
ค่ะ คุณยาย ถ้ายังไง หนูจะเดินไปส่งนะคะ นี่ นางพิกุล แกเอาใครกลับมาด้วยนะฮะ ดูสิ ท่าทางสกปรก โสโครกสิ้นดี เฮ้ย อื้อหือกลิ่นเหม็นมากเลย อุบาท เฮ้ย แม่คะ ดูนางพิกุลสิคะแม่ มันพาโจรเข้าบ้านเราค่ะแม่ แม่รีบไปแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้เลยนะคะ น้องชบาจ๊ะ ไม่ใช่โจรจ้ะ คุณยาย เขาช่วยพี่ ตอนหลงป่านะจ๊ะ ไม่ใช่โจร รีบๆพากันออกไปเลย เหม็นสาบ ไป เฮ้ย น่าเบื่อ บ้านตัวเองก็ไม่ใช่
เวรกรรมของเจ้าจริงๆเลยนะ ที่ต้องมาเจอกับครอบครัวแบบนี้ พิกุลทอง หวังว่าเจ้าจะเจอคนดีๆสักวันนะ
เป็นอะไรไปนะชบา ชบาของแม่ หนูเป็นอะไร ทำไม ทำไม ทำไมอ้วก อี อะไรเนี่ยลูก มีหนอนออกมาเต็มเลย หนูเป็นอะไรลูก ไม่รู้เหมือนกันค่ะแม่ หนูรู้สึกผะอืดผะอมมากเลยค่ะเออ แม่คะ ช่วยหนูด้วยนะคะเนี่ย หนูไม่รู้ว่าเป็นอะไร ถ้าอย่างนั้น ลูก หยุดพูดก่อนแล้วกันนะจ๊ะลูก หยุด หยุด หยุดพูดอะไร ทุกสิ่งอย่าง เก็บ เก็บไว้ก่อนนะลูกนะ ยิ่งพูดมันยิ่งออกมา หนูอยู่เฉยๆนะลูกนะ เข้าใจไหม อืม ค่ะแม่ หนู หนูกลัวแม่ หนูกลัวมากเลยค่ะแม่ ชบา เป็นอะไรไปหรือเปล่าจ๊ะ ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน จริงสิ หาหายไปไหนมา ฮะ คนในบ้านเขาเป็นห่วงจะตายอยู่แล้วเนี่ย วันหลังไม่ต้องออกไปไหนล่ะ เข้าใจไหม เฮ้ย ไป เอากระเป๋าไปเก็บในห้องได้แล้ว เฮ้ย เสร็จแล้วก็ทำงานบ้านให้เรียบร้อยล่ะ เข้าใจไหม ฉันกับชบาไม่ได้หลับได้นอนเลย เพราะเธอคนเดียวเลย เข้าใจไหม ขอโทษนะคะ เฮ้ย เราทำให้ทุกคนเป็นห่วงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เฮ้ย อุตส่าห์เอาไปปล่อยตั้งไกล ยังจะกลับมาได้อีกเหรอเนี่ย เฮ้ย น่าเบื่อจริงๆเลย เอายังไงดีนะเนี่ย รอบหน้าจะพาไปให้ไกลกว่านี้อีก เอาให้หาทางกลับบ้านไม่ถูกเลยคอยดูสิ จริงค่ะแม่ ไปปล่อยให้ไกลๆเลย หรือไม่ แม่ก็ฆ่ามันเลยก็ดีนะคะ มันจะได้ไม่กลับมาอีก เฮ้ย ว่าแต่หนูเถอะ หายแล้วเหรอ ฮะ เป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ย อยู่ๆ ก็หายไปแล้วค่ะแม่ เฮ้ย ช่างมันเถอะค่ะ เข้าบ้านกันดีกว่า ร้อน